เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของคุณและครอบครัว Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Family แพ็กเกจสุดคุ้มที่ให้คุณใช้งาน Microsoft Office ได้ถึง หก คน พร้อมพื้นที่เก็บข้อมูล OneDrive รวม หก เทเลไบต์ รายละเอียดแพ็กเกจ ใช้งานได้ หก บัญชีในราคาเดียว ทำงานได้ทุกที่ทุกอุปกรณ์ Windows macOS iOS Android คุณจะได้รับแอปพลิเคชันชุด Office เต็มรูปแบบ Microsoft Word Microsoft Excel Microsoft PowerPoint Microsoft OneNote Microsoft Outlook OneDrive หก เทเลไบต์ เครื่องมือ เอ ไอ ช่วยสร้างสรรค์งาน เทมเพลตและคลังภาพระดับพรีเมียม ระบบรักษาความปลอดภัยขั้นสูง Skype หกสิบ นาทีต่อเดือน ยกระดับการทำงานของคุณและครอบครัววันนี้ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Family Subscription หนึ่ง ปีเต็ม พร้อมอัปเดตล่าสุดและ support ตลอด ยี่สิบสี่ทับเจ็ด พิเศษ รับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมจาก partner Microsoft สั่งซื้อเลย รับประกันของแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมบริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งาน หมายเหตุ สินค้าซื้อแล้วไม่รับคืนทุกกรณี ติดปัญหาการใช้งาน ติดต่อแอดมินของทางร้านได้ทันที กรุณาถ่ายวิดีโอขณะเปิดสินค้าเพื่อเป็นหลักฐาน
สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ คิว อาร์ โค้ดนี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ